สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังหวยออกแล้วนะเราก็จะทำเทปอาทิตย์ละครั้ง นะหลังหวยออกจะเป็น9ขั้นตอนนะครับ แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาก็จะเป็นโค้งสุดท้ายสรุปตัวเลขนะครับ นะงวดนี้เนี่ยนะครับก็ผิดหวังกันนิดหน่อยนะ07นี่นะครับข้างบนเนี่ยนะครับหมายมั่นปั้นมือ 100% ต้องมาแน่นอนกลายเป็นว่ามันไม่ออก มันไปออกไอ้ตัวเลขที่ไม่ควรจะออกเพราะว่า4เนี่ยตามสถิติเดิมเลยเนี่ยนะครับ4จะไม่มาเลยตลอดทั้งปี6มีบ้างป่าปลายเล็กน้อยนะแล้ว4กับ6ยิ่งมาคู่กันเนี่ย เรียกว่าไม่ถึง 0.1% ในแต่ละครั้งนะแต่ละปีเนี่ยมันไม่ค่อยออกคู่กันนะครับดูสถิติย้อนหลังได้เลยนะครับ นะแล้วมันก็เลยเกิดคำที่ว่า ผิดพลาดในเรื่องของ3ตัวบน2ตัวบนแต่ตัวล่างเนี่ยนะครับก็ยังทำให้เราได้มีค่ากับข้าวใช้ กินข้าวหน่อยนะเพราะว่าเราก็เน้นย้ำทั้ง9ขั้นตอนแล้วก็ทั้งโค้งสุดท้ายว่าข้างล่างมี9มี9แน่นอนนะครับ ก็เลยผมก็เลยได้แต่ข้างล่าง นะได้91ผมก็ซื้อ19ประตูนั่นแหละครับนะได้91มานะส่วนไอ้ตัวบนเนี่ยโอ้ใส่ไปเยอะเลย ก็อกหักไปแล้วนะครับไม่เป็นไรครับนะสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเพื่อที่จะได้ติดตามช่อง YouTube ของ Ajarn Kitti นะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยคนที่กด Subscribe แล้วกดลงทะเบียนไปแล้วรูปกระดิ่งไปแล้วไม่ต้องกดซ้ำกดแต่แชร์อย่างเดียวพอนะครับ ขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อย ยิ่งถ้าหากว่ามีคนที่ยังเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กด Subscribe นะไม่กดรูปกระดิ่งนี่ก็ช่วยกดให้หน่อยจะได้ เรียกว่ามีคนลงทะเบียนเยอะๆนะครับก็จะเป็นรายได้ทางหนึ่งของผมด้วยนะ งวดนี้นะครับก็เป็น9ขั้นตอนนะครับเป็น9ขั้นตอน หวยมันออก949ข้างล่างก็มี9ข้างบนก็มี9 949 246นะครับปกติ2ออกแล้วจะไม่ออกมันก็มาออกอีก46ไม่เคยออกเลยก็มาออกในงวดนี้นะ ส่วน91เนี่ยผมก็ได้ตังค์ตรงนี้แหละนะครับพอได้ชดเชยนะครับ นะ งวดต่อไปนี่นะครับมันก็จะเป็นกลางเดือนก็คือวันที่16กรกฎาคม2568นะครับ สิ้นสุดการออกรางวัลประมาณบ่าย4 โมงเย็นนะครับ ไม่รู้สัญจรหรือเปล่าเนาะรู้แต่ว่าถ้าเราตั้งไว้ที่นนทบุรีนะครับ ต่อให้สัญจรเนี่ยมันก็ยังอยู่ในประเทศไทย ผิดกันตรงองศานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ตรงกับ เรียกว่าจันทรคตินะครับตรงกับวันพุธแรม6ค่ำเดือน8ปีมะเสงนะครับ นะขั้นตอนที่1หวยออกวันพุธนะ กลางเดือนด้วยนะมันก็จะมีเลข4อยู่แล้วแหละแล้วกำลังพระพุธคือ17หวยออกวันพุธกลางเดือนหวยโบราณบอกว่ามี7มี5มี3ซึ่งจริงๆแล้วนี่นะ7นี่นะงวดที่แล้วมันต้องมานะงวดนี้ยังเด่นชัดมากเลยเพราะว่าเบอร์2มีองศาเท่ากับ7กอดกัน3จักรเลยคือราศีจักรนวางจักรตียางจักรนะครับกอดกันแน่นเลยนะครับ ก็แสดงว่า หวยโบราณบอกมี7มี5มี3ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ส่วนอาจารย์สิงห์ทองบอกว่า มี2มี3มี4นะ2สูตรนี้มันซ้ำกันอยู่แค่ ตัวเดียวคือเลข3นะซึ่ง3เนี่ยก็น่าจะมีส่วนอยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตรงกับเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทอง หวยออกวันพุธมี8มี4มี2ส่วนหวยออกวันพุธหลักร้อยนะ ก็มี3มี8หลัก10มี2มี4มี8หลักหน่วยมี เลข3เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้ว หวยโบราณมีเลข3อาจารย์สิงห์ทองมีเลข3ในข้อ2ข้อ4นะ ขึ้นแรมเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่าเลขไหนเด่นนะก็เลข3ก็เด่นอยู่แล้วนะ ข้อ5หวยออกเดือนกรกฎาคมเนี่ยมี2มี7นะครับ ซึ่งเลข2ก็ออกไปแล้วนะ7ยังไม่ออก งวดนี้น่าจะออก เพราะว่าอาทิตย์ชี้เป้าจันทร์ชี้เป้าลัคทวารสังสะชี้เป้าลัคนาเป็นตัวชี้เป้า4จุดเจ้าชะตานี้ถ้าชี้เป้าตัวไหนเนี่ยตัวนั้นมีสิทธิ์ที่จะมาค่อนข้างสูงนะนั้นแล้วจันทร์เนี่ยมีองศาเท่ากับ7นั้น7เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคราวนี้ต้องมานะ ไม่มาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่านี่เป็นสถิตินะครับ ส่วนตัวตารางเลขล็อกในข้อ6หวยออกวันพุธก็มี40 42 48 49ซึ่งสถิติอีกเหมือนกัน ถ้าเกตเนี่ยหรือเลข9เนี่ยนะครับ มันอยู่ แกนราศีก็คืออยู่เมษอยู่กรกฎนะอยู่มังกรหรือว่าอยู่ตุลเนี่ย มันจะมีบทบาทสูงมากเลยซึ่งนานๆมันจะเข้าแกนสักครั้งหนึ่งซึ่งคราวที่แล้วก็เข้าแกนคราวนี้ก็เข้าแกนผมว่า9ก็ยังมีบทบาทอยู่นะครับนะแสดงว่ามี4มี7มี9นะครับเอาไปลุ้นแล้วนะ นะแล้วถ้ามันมีเลข7ในงวดนี้ ก็ให้ซื้อ70 72 74 76 79นะครับนะ ข้อ7สัตตเลขวันพุธ ศุกร์เป็นธนัง จันทร์เป็นโภคา มันจะมี2มาอีกก็เปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าข้อ5หวยออกเดือนกรกฎาคมมีเลข2มีเลข7นะครับนั่นแล้ว2 7ยังมีบทบาทเพราะ2มีองศาเท่ากับ7นะครับกอดกัน3จักแน่นเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่นะครับถ้าตามคำทายคำทำนายทางโหราศาสตร์เนี่ย2 7เนปจูนองศาเท่ากัน3ตัวเนี่ยนะครับมันแปลว่าไม่สบาย ระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่า7เนปจูนแปลว่าติดเชื้อไม่สบายนะครับ โอเค ข้อ8ทักษามหารูปนะครับ2เป็นเดช1เป็นสีนะครับศุกร์เป็นมูลละนะครับ แล้วข้อ9ข้อสุดท้ายดวงไทย ก็ยังอยู่ราศีพิจิกบ้านเบอร์3นะครับอาโปธาตุน้ำ17องศา42ลิตรดาเชษฐานกษัตริย์สมโนเลิกนะครับ แล้วก็จะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับก็คือว่า ตนุลักษณ์หรือเลขประจำราศีพิจิกเป็นเลข3กาลีจึงเป็นเลข2ในนั้น2ก็อาจจะมีบทบาทได้ แล้วลัคทวรสังสะนะครับก็เป็นเลข5ราศีมีน กาลีของราศีมีนเลข5คือเลข7เห็นไหมมี2มี7เห็นป่ะ นะแล้วก็ข้อ3หวยออกวันพุธนะกาลีเป็นเลข3แสดงว่าอะไรแสดงว่า ตนุลักษณ์ราศีพิจิกเป็นเลข3แต่หวยออกวันพุธ ตนุลักษณ์ลัคนาเวลาหวยออกเป็นกาลีของวันหวยออกซะเองนะครับนั้น3ตัวนี้เป็นกาลี3ก็มีบทบาทเช่นกันแปลว่ามี3มี2มี7มี9 4ตัวแล้วนะครับ3 2 7 9นะครับนะ แล้วยังไงหมายความว่า9ยังไงก็ลงล่างนะครับนะ งวดนี้ให้ซื้อ9779ทิ้งไว้หน่อยก็ดีเพราะว่า9เนี่ยมันลงล่าง7เนี่ยมันมี2มาชี้เป้า9779สวยครับนะ ส่วนหวยออกวันพุธมันยามศุกร์ ก็แสดงว่า ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นทนัง นะในข้อ7ในข้อ7ใช่ดังนั้นแล้วศุกร์เนี่ยนะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะมาแจมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข้อ4นี่นะให้สูตรข้อ4เนี่ยสูตรข้อ4หลักหน่วยเนี่ยนะครับ คราวนี้มันออกแรม6ค่ำเนี่ยมันมีเลข3แต่คราว หน้าเนี่ย1สิงหาน่ะนะครับ มันขึ้น7ค่ำมีเลข4แสดงว่า3กับ4มีแจมเข้ามาอีก สรุปก็คือ9ขั้นตอนว่า ตัวที่มันจะมีบทบาทนะให้เรา เอาไปตีความหมายเนี่ยก็คือ2 3 4 6 9 7 6ตัวแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า โค้งสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับนะวันนี้ก็สรุป9ขั้นตอนให้ฟังโดยสังเขปเพียงแค่นี้นะครับคราวที่แล้วน้องนุชไม่ว่างนะลูกค้ามานะปังๆเลยนะครับคราวนี้ให้น้องนุชเชิญน้องนุชหน่อยครับมาให้ ความรู้
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดี FC นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ FC สำหรับใครที่ถูกหวยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ดู Ajarn Kitti กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แชร์ออกไปเยอะๆนะคะเป็นการช่วยช่องทางของเราเนี่ยให้อยู่ได้นะคะเพื่อที่จะมาบอกเลขแล้วก็บอกสิ่งดีๆต่อกันให้กับ FC ของเรานะคะก็วันนี้นะคะนุชีก็จะมาให้ความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องคิ้วกับปากเหมือนเดิมนะคือทำไมเราต้องมีคิ้วกับปากที่มีโงเ่เฮงที่ดีนะคะเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของเรานะคะเพื่อที่พอเวลาที่เราสวยขึ้นพอเวลาที่เราดูดีขึ้น ปรับแก้โงเ่เฮงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีเสน่ห์เราจะมีความมั่นใจนะคะเพื่อที่จะออกจากบ้านไปเนี่ยพอเวลาที่เราดูดีเรามีความมั่นใจเราพูดจาอะไรทำอะไรนะคะมันก็จะสำเร็จมันก็จะเป็นการดึงดูดให้กับฝั่งตรงข้ามที่ฟังเรานะคะ รู้สึกดีเนาะ เปรียบเทียบง่ายๆเวลาเราไปเจอใครที่ทำไมเขาดูโทรมทำไมเขาดูซีดนะคะปากที่ยังไม่ได้แก้ทำไมดูคล้ำดูซีดนะคะเวลาพูดจาอะไรก็ดูไม่มั่นใจส่วนคิ้วเนี่ยเป็นมงกุฎของใบหน้าของเราไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะคะตอนนี้จะบอกว่าผู้ชายเนี่ยเข้ามาสักคิ้วมากกว่าผู้หญิงอีกนะคะเพราะอะไรเพราะโง่เฮงของผู้ชายเนี่ยต้องมีคิ้วที่หนาและเรียงตัวสวยถึงจะหาเงินหาทรัพย์ได้เก่งแล้วก็เก็บได้อยู่นะคะการปรับแก้โง่เฮงของเราเนี่ย การที่เรามีคิ้วแต่บางท่านเนี่ยอาจจะมีแล้วมีแหว่งนะคะช่วงกลางช่วงหางเนี่ยจางอย่างเงี้ยคือการเก็บเงินไม่อยู่นะคะช่วงหัวเนี่ยเราจะทำการเปิดให้ซับเข้า กลางถึงหางเนี่ยจะเป็นความเข้มที่ค่อยๆเข้มขึ้นตามธรรมชาติของรูปขนคิ้วพอเรามีหางคิ้วที่กริบและเข้มเนี่ยเราจะเก็บเงินได้อยู่ส่วนช่วงกลางเนี่ยจะเป็นการเปิดเนินทรัพย์ให้รับทรัพย์เข้ามาได้ให้เก็บเงินมีที่ดินมี connection มีเงินนะคะมีสมบัติพัสถานนะคะอันนี้ว่ากันด้วยตามศาสตร์โงเ่เฮงเพราะฉะนั้นคิ้วกับปากที่ช่างนุชชี่สักให้เนี่ยจะเป็นศาสตร์ของอาจารย์โงเ่เฮงซึ่งเป็นศาสตร์ เขาเรียกว่าเป็นศาสตร์ที่ทำให้เราโชคดีปรับแก้แล้วเนี่ยดวงชะตาเราจะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสักกับเราไปเนี่ยจะเฮงจะปังแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมไปสวดมนต์นะคะไปขอพรแล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยเราคิดดีทำดีพูดดีนะคะเหมือนเดิมนะคะลูกค้าแจ้งข่าวดีโปรโมชั่นการฝังสีคิ้วหรือการสักคิ้วแบบสีฝุ่นนะคะซึ่งจะให้อารมณ์เหมือนว่าเราเขียนคิ้วบางๆตลอดเวลาหลังลอกไปแล้วก็จะจางไปตามเวลาแนะนำให้มาเติม1ครั้งหลังที่สักไปแล้ว1เดือนนะคะลูกค้า อันนี้เราจะยังให้โปรโมชั่นที่ 1,990 บาทเหมือนเดิมยังไม่ได้ขึ้นราคาเลยแต่นุชี่นะคะอัปเกรดใช้สีของรัสเซียซึ่งเป็นสีรุ่นใหม่ ที่เพิ่งไปอบรมมานะคะแล้วได้ สิ่งดีๆมาฝากกับ FC นะคะ สีรุ่นนี้จะให้ความรู้สึกหลังลอกสวยกว่าเดิม สีจะเนียนไปกับขนคิ้วมากกว่าเดิม แล้วก็ติดทนนานมากกว่าเดิม ที่สำคัญเป็นออร์แกนิก non-toxic นะคะ ไม่มีอันตรายกับร่างกายนะ สามารถที่จะฝังอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยไปได้โดยที่ร่างกายเราไม่เจ็บป่วยนะคะ ถ้าหากว่าช่างบางท่านนะคะ ใช้สีที่ไม่ดีแบบเช่น สีที่มันแบบไม่ออร์แกนิก หรือว่ามาจากประเทศจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณภาพมันก็จะลดหลั่นลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าอย่ามองที่ราคาถูกอย่างเดียวนะบางที ให้พิจารณาด้วยว่าช่างท่านนั้นใช้สีแบบไหนนะคะ ส่วนในเรื่องของปากเนี่ยราคาได้ปรับขึ้นแล้ว เนื่องจากว่าปากเนี่ย ช่างได้ไปอัปเกรดเทคนิคมานะคะ แล้วจะติดทนสวยกว่าเดิม ส่วนสีก็อัปเกรดให้เป็นยี่ห้อใหม่นะคะ Etalon Mix ที่มาจากรัสเซียนะคะ รับรองนะคะ เพราะว่าเรา test มาแล้วเนี่ยลูกค้าลอกออกมาสวยมากจริงๆนะคะ สีที่ให้เนี่ยความรู้สึกมันธรรมชาติมันไม่โดด เพราะบางทีถ้าเราไปสักสีที่มันไม่มีคุณภาพมาเนี่ยสีบางทีมันโดดปากเนี่ยมันทำให้ไม่สวย ถ้าไม่เชื่อการันตีด้วยปากของช่างเองนะคะ อันนี้สักมาใช้สียี่ห้อเดียวกันนะคะ ลูกค้าบางท่านมาสักคิ้วพอเห็นปากนะคะ อยากสักไปด้วยเลย เพราะว่าเห็นงานจริงว่าหลังลอกแล้วมันเป็นแบบนี้หน้าเรามันไม่ซีดจริงนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ทักเข้ามาได้เลยในไลน์ที่ขึ้นนะคะ โปรโมชั่นยังให้เหมือนเดิม ส่วนโปรโมชั่นข่าวดีอีกอย่างนะคะ เราก็ยังลดให้ 500 บาทต่อท่านไปเลยสำหรับท่านที่สนใจฝังสีคิ้วแบบ VIP คือการสักคิ้วบวกการลงหน้าทอง หรือจะลงสาริกาลิ้นทองก็ได้นะคะ อาจารย์ให้เลือกนะคะ
อืม
แล้วอาจารย์ก็จะแถมวัตถุมงคลที่เรายังมีอยู่นะคะ แถมให้กับลูกค้าเลยนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อโตนะคะ
อืม
ตัวเนี้ยคือหมดแล้วหมดเลยนะคะมีจำนวนจำกัดแล้วก็จะไม่ทำแล้ว
ครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่น limited ด้วยซ้ำนะคะ สั่งทำเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบทักรีบ
ครับ
จองเลยนะคะ อยากมีโง่เฮงปังๆนะคะ หรืออยากจะสักยันต์เมื่อวันก่อนก็มีลูกค้ามาจากต่างจังหวัดเลยนะคะ มาสักยันต์นะคะ ลูกค้ามียันอยู่แล้วนะยังอยากลงเพิ่มเลยนะคะ เป็นยันณชาลีติกับนะโมพุทธายะนะคะ เรียกว่าเป็นยันเปิดโลกนะคะ แล้วก็รับทรัพย์นะคะ ไม่ให้มีอะไรมาขัดลาภของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากสำหรับคนที่ติดตามช่องโค้งสุดท้ายของ Ajarn Kitti นะคะ หรือว่า 9 ขั้นตอนของ Ajarn Kitti เพื่อนำเลขไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ถ้าเรามียันตัวนี้นะคะ รับรองซื้อเลขไหนขอให้ลูกค้าถูกหวยเฮงๆปังๆทุกท่านเลยค่ะ
ครับ
เอาวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ แล้วก็ขอให้
จ้า
Ajarn Kitti ฝากเรื่องเกี่ยวกับฤกษ์คลอดที่ยังปังไม่หายนะคะ ลูกค้าก็ทักมาถาม
ครับ
เกือบทุกวันเลยนะคะ
จ้า
ค่ะอาจารย์
ก็ฤกษ์คลอดนี่นะครับก็ ได้อานิสงส์จากลูกศิษย์ก็คือคุณหนิมเนี่ยเขาทำ TikTok แนะนำนะก็เลยได้ลูกค้ามาซึ่งของเราเนี่ยนะครับให้ฤกษ์เนี่ยนะครับก็จะดูหลายขั้นตอนนะเช่นวันเดือนปีเกิดของพ่อของแม่ของลูกต้องไม่เป็นอริมรณะวินาศกาลกินีต่อกันและกัน วันนั้นต้องได้ฤกษ์ที่ดีลัคนาเสวยบูรณะฤกษ์ที่ดีพระจันทร์ก็ต้องเป็นฤกษ์ที่ดีดิถีเพียรวันนั้นก็ต้องดีเมื่อได้วันดีดิถีดีทุกอย่างดีแล้วเนี่ยดวงฤกษ์ผูกออกมาแล้วเด็กคนเนี้ย จะเป็นอย่างไรในอนาคตโตขึ้นมาแล้วจะร่ำรวยไหมจะเจ็บป่วยไหม
อืม
จะหากินได้ไหมจะทำอาชีพอะไร
อืม
เราก็ต้องให้พ่อแม่เขาฟังด้วยว่าผูกดวงฤกษ์ที่ดีแล้วเด็กออกมาแล้วเนี่ยนะเด็กจะเป็นอย่างไรนะเราก็เป็นการที่เรียกว่าดูทั้งไส้ชะตาด้วยและดูทั้งดิถีฤกษ์นะฤกษ์ผานาทีด้วยตรงนั้นแหละ
อืม ละเอียดมาก
ก็เลย มันต้องใช้ความละเอียดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นที่อื่นก็หลัก 8,000 เป็นอย่างต่ำนะครับแต่ของผมเนี่ย 2,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วดูแลตลอดจนคลอดด้วยเพราะว่า ดวงฤกษ์เนี่ยนะที่ให้ไปเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเป็นท้องแรกเนี่ยมันจะไม่ตรง มันจะออกก่อน
อืม อืม
เราก็ต้องให้ใหม่ฉุกเฉินเดี๋ยวนั้นเลยเช่นบอกว่าอาจารย์เนี่ย ปวดท้องแล้วกำลังเดินทางไปโรงพยาบาลอาจารย์วางฤกษ์วันนี้พิเศษให้เลยเราไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเราก็วางฤกษ์ให้เลยนะครับซึ่งแสดงว่ามันเป็นฤกษ์ที่สวรรค์ประทานมาให้นะก็เรียกว่าฤกษ์ที่หมอดูให้ไม่ออกออกฤกษ์ที่สวรรค์ประทานมาให้เราก็ต้องเอาเวลาของวันนั้นน่ะที่ดีที่สุดนะเช้าสายบ่ายเย็นหรือยังไงก็แล้วแต่จะต้องเป็น
อืม อืม
ดวงที่ไม่เป็นขัดแย้งกับพ่อแม่นั่นเองนะครับ
อืม
ก็ฝากเท่านี้แหละครับนะดังนั้นใครที่ยังไม่ได้แชร์ก็ช่วยแชร์ให้หน่อยคนที่กด Subscribe แล้วก็กดแล้วไม่ต้องกดอีกนะครับแต่ถ้ายังไม่กดช่วยกดด้วยนะเฮงเฮงรวยรวยปังปังครับ
ค่ะ ขอให้ถูกหวยค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสาธุจ้า